โอเคครับผมกลับมาแล้วครับวันนี้อยู่กับผมใน Kurumizze2384ครับวันนี้ผมจะมาลง ROM S10 Plus นะครับโดย ROM ที่ผมมาลงในวันนี้นั่นก็คือ One UI 7.0 นะครับเป็น ROM port จาก S25 Ultra นะครับซึ่งไปเราเริ่มเลยดีกว่าอย่างแรกครับเราเปิดสักอย่างหนึ่งขึ้นมาครับเราพิมพ์ไปนะครับว่า odin นี่นะครับ 3.14.1 ดาวน์โหลดนะครับแล้วกดอันนี้นะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็กดนี่แล้วก็ดู driver นะครับโหลดเรียบร้อยนะครับทีนี้หลังโหลดแล้วนะครับ เราจะทำการนี่นะครับพิมพ์ไปนะครับว่า Samsung S10 Plus One UI 7 port นะครับเลื่อนลงมานะครับ กดอันนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เป็นหน้า 2 กดไปหน้าแรกนะครับเลื่อนลงมา ถึงนี่นะครับ เอ้ย เออใช่นี่ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับ อันนี้ S10e เราไม่เอา S10 เราไม่เอา S10 Plus เราเอา แล้วกดไฟล์ไปนะครับ แล้วก็ก็นี่ อันนี้รหัสนะครับ ก็ copy ไว้นะครับ นี่นะครับ enter unlock ใหม่ โอเคนะครับ สิ่งที่เราต้องดาวน์โหลดนะครับ อย่างแรกนะครับ odin เอ้ย Twrp นะครับ ซึ่งเขามีให้นะครับ นี่นะครับ เราก็มากดดาวน์โหลด ซึ่งเราต้องดูเลขให้เรียบร้อยนะให้ถูกนะครับ ก็ซึ่ง S10 Plus มันจะเป็น G975 นะครับ เราก็โหลด G975 Twrp odin นะครับ ก็โหลดไปนะครับ ทีนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ repartition นะครับ ก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ repartition กับ cleaner โหลดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็คือเราไปโหลด ROM เลยนะครับ นี่ครับ ROM แล้วก็ S10 เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ รอบนี้จะเป็น code name นะครับ ไม่ใช่หมายเลขรุ่นนะครับ เราก็ดูให้ถูกว่า 012x อ่ะ ของเราก็คือ S10 Plus ก็คือ Beyond 2 LTE นะครับ ก็เรากดดาวน์โหลดนี้ไป ซึ่งผมโหลดไปหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ทำการเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเรามาดูที่เครื่องกันเลยนะครับ ก็เครื่องนะครับ อย่างแรกนะครับ เราทำการออกทุกอย่างให้หมดนะครับ Google รหัสส่งตัวให้เขาออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็ต่อเน็ตก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ต่อก็ต่อเน็ตก่อนนะครับ ซึ่งต่อแป๊บ หลังจากที่เราต่อเสร็จนะครับ เราทำการนะครับ กลับไปแล้วเราก็ไปกดตรง about phone นะครับ เรากดตรง software information เรากดตรง build number นะครับให้มันขึ้น โอเค ทีนี้เรากลับไปนะครับ ทีเนี้ยมันจะมีขึ้นให้ OEM unlock นะครับ กดเปิดไป ทีนี้นะครับ พอเราจะ unlock นะครับ อย่างแรกนะครับ ถอดสายนะครับ เสียบ ปิดเครื่องก่อน ตอนนี้ต้องต่อคอมนะครับ ถึงจะได้นะครับ ก็ไปเริ่มเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ อย่างแรกนะครับ เรากดปุ่ม ลดเสียง Bixby กดค้างนะครับ แล้วก็เสียบ โอเค ทีนี้นะครับ มันจะมีให้เขียนว่า นี่นะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงค้างก็คือ ปลดล็อก bootloader ครับ ซึ่งเราจะปลดล็อก bootloader ไปกดค้างเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็ unlock bootloader นะครับ มันก็จะบอกว่า เอ้ย ถ้ามึงปลดนะ มึงจะลงอะไรๆประมาณช่างมันไม่สนนะครับ ซึ่งไปกด unlock โอเค ทีนี้ก็จะ unlock bootloader เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม bootloader is unlock นะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงไป เหมือนเครื่องจะรีเซ็ตด้วยนะครับ ถ้าก่อนจะลงรอมสำรองข้อมูลด้วยนะครับ ประมาณนั้น โอเค นี่เห็นไหม ใช่ ล้างเครื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้น โอเคนะครับ ก็หลังที่เราล้างเสร็จนะครับ ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม การตั้งค่านะครับ แล้วก็ software info นะครับ build number ทีนี้ก็ไปตรง developer option นะครับ โอเค นี่แหละ ปิดเครื่องเลยครับ เหมือนเดิมครับ เตรียมสายนะครับ กดปุ่มลดเสียง Bixby เสียบ แต่รอมันดับก่อน เสียบ จนขึ้นหน้าเขียวนะครับ ถูกต้อง ทีนี้ไปกดอันบนนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ถ้า KG on ก็เอ้ยถ้า K อะไรวะ ถ้า KG มันขึ้น P normal ก็ไม่ได้นะครับ แต่เนี่ยให้น้อยหมดนะครับ อย่างที่สองไป กลับไปคอมมันดีกว่านะครับ โอเคครับ กลับมาหน้าคอมแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับ อย่าห้ามลืมเลยไป option ปิด auto reboot นะครับ แล้วก็กด AP แล้วก็มาเลือกไฟล์ที่เตรียมไว้นะครับ นั่นคือ Twrp ของไอคนนั้นนะครับ ก็นี่ นี่นะครับ ทีนี้นะครับก็กด start เลยครับ โอเคนับหลังนั้นนะครับ เรามาหน้าโทรศัพท์นะครับ ให้เราทำการกดปุ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มปิดเครื่องนะครับ ค้างนะครับ ทีนี้แล้วก็ให้เรารีบไปกดไอ้นี่นะครับ กดไปเลยครับ กดไปรอบนึง โอเค ทีนี้เราก็รอให้มันเข้า Twrp นะครับ กดไปเรื่อยนะกดปุ่มเพิ่มเสียงกับ DB ค้างไว้นะให้มันเข้า Twrp นะครับ นี่ก็รอบหนึ่งมันถูกต้องนะครับ อย่างนี้ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราทำการไป format data นะครับ ไว้ format data yes นะครับอันนี้ก็จะปกติมันก็นะครับ ต่อไปนะครับที่หน้าคอมเราก็ไปเตรียมไฟล์นะครับ ที่เราโหลดไว้ นั่นก็คืออะไรวะ cleaner แล้วก็ repartition นะครับ โอเค นี่ครับหลังนั้นนะครับ factory reset เลย โอเค ทีนี้นะครับ เราทำการนี่ internal ไม่ขึ้น ไอสัตว์แป๊บหนึ่ง format data ใหม่ โอเค นะครับ คือละ ลืมไปต้องไป reboot ก่อนนะครับเพราะมันเหมือนมัน หลอนนิดนึง reboot recovery นะครับ กดไปรอบนึง กดไป รอมันขึ้นในคอมนะครับก็ โอเค นี่ไม่ใช้ละก็ใช้นี่อย่างเดียว นะครับ โอเค เหมือนคอมกูเอาอีกแล้วนะครับมันไม่ตรวจจับเอาขึ้นเอาขึ้นขอโทษ โอเคอ่ะอย่างต่อไปนะครับแล้วทำไมกูต้องมากดตรงนี้นะ อ่ะต่อไปนะครับลาก repartition เข้าไปนะครับโบ๊ะ เสร็จแล้วนะครับก็ไปหน้าโทรศัพท์นะครับแล้วก็กด install นะครับ repartition นะครับ confirm flash โอเค ทีนี้แล้วก็รอให้มันทำไปนะครับดูแสงแบบ เดี๋ยวคนไม่เห็นจอนะครับโอเคต้อง แล้วก็รอให้มันทำไปนะครับก็มึงจะเพิ่มแสงทำไมวะอุ้ยล็อกได้ไหม ล็อกโอเค นะครับ รอให้มันแฟลชเสร็จ นะครับ โอเค ประมาณนั้น โอเคนะครับรอมันขึ้นในคอมอีกรอบหนึ่งนะครับก็ลาก cleaner เข้าไป นะครับทีนี้แล้วก็รอมันบูตนะครับซึ่ง บูตนานโอเคมา โบะ รอขึ้นในคอมนะครับ เอาขึ้นสิ ไม่ขึ้น โอเคมาแล้วอ่ะเราก็ลาก cleaner เข้าไปนะครับ เอา มันเอาอีกแล้วไป wipe data นะครับกด yes มัน enable more storage โอ้ยเชี่ย โอเค มันไม่ขึ้นอีกแล้วโอเคงั้นก็ต้อง reboot recovery นะครับเอาใหม่ เนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ย S10+ มันกดสตรีมนะครับ ลองติด โอเค รอขึ้น ขึ้นสิ โอเคลาก cleaner เข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็แฟลชต่อ โอเคนะหลังที่เรา flash cleaner เสร็จนะครับ เราก็รอในคอมแล้วมันไปไหนวะ มันหายไปแล้ว รอขึ้นนะครับ ขึ้นสิ ขึ้นละโอเคทีนี้เราก็ลาก จุดสูตร SC พัดเข้าไปนะครับที่เราโหลดมาแล้วก็รอนะครับไปต่อไปตอนเสร็จเลยดีกว่า โอเคนะครับก็เสร็จละ ทีนี้ก็ไป อีต่อนะครับแล้วก็เนี่ย โอ้ผิดอันเชี่ย กด confirm flash นะครับ รอมันเข้าไอ้นั่นนะครับ เยี่ยนานว่ะ อ๋อ เออ ปล่อยไป รออีกแล้ว แล้วกูข้ามเลยแล้วกัน อ่ะ โอเค แม่งเสร็จสักที ไป reboot system เลย แล้วกูก็ตัด ไอ้เหี้ยพากูตกใจหมด กูนึกว่าไม่ติดอ่ะ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้ว มันก็ setup ไปนะครับ ก็ไป setup ก็ได้ไว้สัตว์ ไม่ โห เครื่องโคตรร้อน กดสิ โอ้โห ร้อน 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 ร้อนจริง เหี้ยกูไม่ได้โม้นะ